แก้ว ดีดี ผึ้งทั้งนั้น พวงชมพู มีแต่ผึ้งทั้งนั้นเลย ว้าว สวยสวย ผึ้งทั้งนั้นเลย ชมพูหวานแหวว ว้าว พวงชมพู อาหารผึ้ง อาหาร ว้าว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  beautiful ผึ้ง ดูที่ขา ดูที่ขา มีอาหารทั้งนั้นเลย ว้าว แก้ว แก้วตู แก้วตู มันนี่ แมนนี่ ผึ้ง ผึ้งน้อย ตัวหนึ่งนี้ โอ้ย หาอาหาร สะสมอาหาร สวยสวย ครับ แก้ว แก้วแอบดู แก้วแอบดู <laughs> แก้ว ครับ แก้วตู แก้วตู แก้ว แก้ว แก้วอาบแดด อาบแดดน้ำผึ้งด้วย พาแก้วมาอาบแดด ครับ ครับ เป็นยังไง สวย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 ๆพวงชมพู